ขอขอบคุณนะครับ คุณทศพร ยี่สิบห้า บาท ลงบ่อยๆนะครับ จัดไปเลยครับ อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เอ่อฮะ เสด็จพ่อ ทำไมท่านถึงมาอยู่ที่นี่ได้กันล่ะ <laughs> เจ้าไม่ต้องตกใจไป ฉิงฟานนั้นได้ให้โอสถบำรุงร่างกายแก่ข้า เพื่อให้ข้ามีชีวิตอยู่ในช่วงเวลาสุดท้ายนี้ เอ๊ะเอ๊ะ ทำไมกันล่ะ ท่านพ่อ ทำไมท่านถึงทำเช่นนี้ ในตอนนี้นั้นร่างกายของข้าไม่ได้แข็งแรงเหมือนแต่ก่อนมากนัก ถึงแม้ว่าตัวข้าจะได้กินโอสถเข้าไป แต่ในตอนนี้ข้าคงมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นานแล้ว การที่ข้ามาที่แห่งนี้เพราะว่าตัวข้าต้องการจะสอนอะไรบางอย่างให้กับเจ้าเป็นครั้งสุดท้าย <laughs> ตัวอย่างก็คือสิ่งที่เจ้าได้พูดออกมาเมื่อครู่นั่นไง การเป็นจักรพรรดิเจ้าต้องระวังคำพูดให้มากกว่านี้หน่อย เอ๊ะ เอ๊ะ นั่นสินะ เพราะว่าในตอนนี้ตัวข้าได้ดื่มเหล้ามากจนเกินไป ทำให้พูดสิ่งที่ไม่ควรพูดออกมา ยิ่งไปกว่านั้น จางฉิงฟ้าเขาเคารพในตัวหยุนเสี่ยวเป็นอย่างมาก นี่ เรื่องนั้นนะท่านไม่ต้องกังวลมากไปหรอก ข้ารู้ว่าท่านกำลังคิดอะไรอยู่ ตัวข้าจะไม่บอกเรื่องที่ได้ยินในวันนี้ให้กับนายน้อยหยุนได้ฟังหรอก ถึงแม้ต่อให้ข้าบอกเขาไปก็ตาม เขาก็คงมีแต่หัวเราะออกมาก็เพียงเท่านั้น <laughs> แต่ว่านะ ข้าขอแนะนำอะไรท่านบางอย่าง อย่าได้คิดเป็นศัตรูกับนายน้อยหยุนเป็นอันขาด เพราะว่าตัวท่านจะได้พบกับหายนะที่ยากที่จะยังถึง เออ เรื่องนั้นน่ะ ข้าน่ะรู้อยู่แล้ว ใช่แล้วล่ะ ฉิงฟาน เจ้าน่ะพูดถูกแล้ว หลี่หยุนเสี่ยวนั้นเขาอายุได้เพียงแค่สิบห้าปีเท่านั้น แต่กลับมีความเก่งกาจด้านวรยุทธ์ อีกทั้งยังเชี่ยวชาญในด้านการกลั่นหลอมยาอีก คนที่มีความสามารถมากถึงเพียงนี้ คงไม่อยู่เพียงแค่อาณาจักรเล็กๆแต่เพียงเท่านี้หรอก ภายใต้ท้องฟ้าอันกว้างใหญ่และห่างไกล ที่นั่นต่างหากคือที่ที่เขาจะควรอยู่ นั่นสินะ ทำไมข้าถึงไม่คิดเรื่องพวกนี้ออกมาได้นะ เสด็จพ่อขอขอบคุณสำหรับการสั่งสอนของท่านในครั้งนี้ วันพรุ่งนี้นั้นตัวข้าจะมอบตำแหน่งอ๋องให้กับเขาปกครองเมืองสักแห่งในอาณาจักรเทียนซุยแห่งนี้ ท่านคิดเห็นว่าอย่างไร เมืองใดกันที่จะคู่ควรกับเขา นี่ชินเย่ เจ้าเลือกตามที่เจ้าต้องการได้เลย แต่ถ้าให้ข้าแนะนำควรเลือกเมืองที่อุดมสมบูรณ์ไม่ต่างกันจากเมืองหลวงแห่งนี้มากมายนัก ตัวข้านั้นต้องการให้เขา นี่ ชินเย่ ท่านฟังข้าให้ดีนะ หลังจากที่ตัวท่านได้ขึ้นครองบัลลังก์อำนาจของตระกูลลีที่มีผลต่อการเมืองของอาณาจักรเทียนซุยแห่งนี้จะค่อยๆ ลดน้อยลงอย่างแน่นอน ตัวเจ้านั้นอย่าได้กังวลไป เจ้าคงจะได้ยินชื่อเสียงของสำนักรวบรวมสวรรค์มาพอควรสินะความแตกต่างระหว่างสำนักสวรรค์กับตำแหน่งที่เจ้ามีอยู่นั้นห่างชั้นกันมาก เดิมทีแล้วสำนักรวบรวมสวรรค์พวกเขาเองอยู่ภายในอาณาจักรเพิงพบค่ำแต่ในตอนนี้พวกเขานั้นไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับอาณาจักรเพิงพบค่ำแล้ว ในตอนนี้พวกเขาเป็นสำนักที่มีจุดยืนในทวีปเทียนวูอย่างแท้จริง ใช่แล้ว ฉิงฟานพูดถูก ช่างเป็นเรื่องที่น่าละอายใจกับตัวข้ายิ่งนัก ในตอนนั้นข้านั้นไม่มีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย จนทำให้อย่างตี้นั้นขุ่นเคือง ข้าทำให้อาณาจักรเทียนซุยแห่งนี้ต้องสูญเสียโอกาสที่ดีไป เอ่อฮะ ขอบพระทัยเสด็จพ่อและใต้เท้าจาง ตอนนี้ข้ารู้สึกดีแล้ว ชินเย่ เจ้ายังเด็กมากนัก มีหลายอย่างที่เจ้ายังไม่ได้เรียนรู้ ช่างน่าเสียดาย ตลอดหลายปีที่ผ่านมานี้ข้าลุ่มหลงในอำนาจมากจนเกินไปทำให้พวกเจ้าทั้งสองต้องมาทะเลาะกัน น่าเสียดาย ในตอนนี้ตัวข้านั้นไม่มีเวลามากพอที่จะสอนเจ้าในอีกหลายๆเรื่อง นี่ ฉิงฟาน ผู้บัญชาการไป พวกเจ้าทั้งสองออกไปด้านนอกก่อน ข้ามีเรื่องที่ต้องคุยกับลูกเย่ของข้าตามลำพัง เออฮะ ฟาบาท ข้าขอทูลลา ฟาบาท ข้าจางฉิงฟานเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับใช้ท่าน และแล้วเวลาก็ผ่านไปหลายชั่วยาม ฉินเย่นั้นเขาก็ได้เดินออกมา ด้วยสีหน้าและแววตาที่เศร้าหมอง ตอนนี้นั้น เสด็จพ่อได้จากพวกเราไปแล้ว